เกลียดตัวกินไข่คำนี้มักใช้คู่กับคำว่าเกลียดปลาไหลกินน้ำแกงแปลว่าเกลียดตัวเขานะแต่ว่าเราก็ยังอยากได้ประโยชน์จากเขาอยู่ สำนวนถัดมานะครับเป็นคำว่าเกลียดตัวกินไข่คำนี้มักใช้คู่กับคำว่าเกลียดปลาไหลกินน้ำแกงนะฮะบางทีกินน้ำแกงก็ได้บางทีจะเจอคำว่ากลืนน้ำแกงนะครับก็มีเหมือนกันนะแปลว่าเกลียดตัวเขานะแต่ว่าเราก็ยังอยากได้ประโยชน์จากเขาอยู่นะครับแม้จะเกลียดเขาแต่เราก็อยากได้ประโยชน์เขาก็ เหมือนว่าแต่เขาอีหนังเป็นเองใกล้เคียงไหม ว่าแต่คนอื่นตัวเองเป็นเองแต่มันลักษณะที่แบบ ใกล้เคียงกันนิดเดียวนะฮะเกลียดตัวกินไข่เกลียดอะไรกินน้ำแกงนะเกลียดตัวเขาแต่ว่าอยากได้ประโยชน์จากเขานะครับส่วน ว่าแต่เขาอีหนังเป็นเองเป็นลักษณะของการที่ไปโทษคนอื่นแต่ตัวเองก็ทำ นะอีกอันหนึ่งลักษณะของการที่รู้สึกตะขิดตะขวงใจนะฮะที่ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วใช้คำว่า กินน้ำเห็นปลิงนะมันจะดื่มน้ำปุ๊บ แต่ก้นแก้วเป็นไงตัวปลิงอยู่ ในแก้วอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เป็นลักษณะของการที่ เกลียดผะอืดผะอมนะฮะแล้วก็ ไม่สะดวกใจที่จะ ทำลงไปแต่ก็ต้องทำอย่างเงี้ยนะฮะก็ เขาเรียกว่าลักษณะความหมายของบริบททั้ง3คำเนี่ย คือไม่ได้ความหมายเดียวกันนะแต่ว่าใกล้เคียงกันมากพอสมควรนะฮะต้องเลือกใช้ในบริบทที่ถูกต้องได้ด้วย